โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Story ครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ARK นะครับ ก็วันนี้ก็ยังอยู่กับการสปอยมังงะเรื่องสงครามเลือดอสูรนะครับ ก็เดินทางมาถึงบทที่ หก ตอนที่ หกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบหก กันแล้วนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ARK ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ หรือว่าถ้าชอบก็เม้นเป็นกำลังใจให้ ARK ได้นะครับ เพราะทุกการกดไลค์หรือว่าการคอมเมนต์เนี่ยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของ ARK มากๆเลยนะครับ หรือสำหรับใครที่อยากสนับสนุนก็สามารถ donate ผ่านช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับผมสมทบทุนเป็นค่าชาไข่มุกครับผม ชิกกิคิดว่าตนก็สามารถสร้างปืนได้หลายกระบอกเช่นเดียวกัน จึงพยายามสร้างขึ้นมา แต่ทว่าเรื่องนั้นมันยากมากๆ เปรียบได้เหมือนการใช้มือที่ไม่ถนัด เขียนตัวหนังสือที่เหมือนกัน แต่ผลลัพธ์ออกมาต่างกัน แต่ว่ามิคาโดะอายุเพียงแค่นี้ แต่สามารถควบคุมปืนได้หลายกระบอก ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับการเดินไต่เชือกบนลูกบอลสี่ลูกไปพร้อมกับการโยนมีดอีกสี่เล่ม ซึ่งมันยากมากๆ เกินกว่าที่มนุษย์ธรรมดาจะทำได้ การต่อสู้ได้ดำเนินต่อไป ชิกิได้ใช้เท้าเหยียบไปที่พื้น เพื่อใช้หินเป็นโล่กำบัง และปิดวิสัยทัศน์ของมิคาโดะ แต่ทว่ามิคาโดะนั้นก็พุ่งตัวมาด้วยความเร็วมาเตะชิกิเข้าอย่างจัง ชิกิได้หยิบเศษหินที่มีรูปร่างคล้ายปืน คิดจะทำอะไรบางอย่าง มิคาโดะปลดปล่อยปืนกระบอกที่หก การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไป ตอนนี้ร่างกายของชิกิเริ่มจะรับไม่ไหวแล้ว และจากนั้นเขาก็โดนยิงไปที่มุมปาก และล้มทั้งยืน มิคาโดะบอกลาด้วยความเศร้า และยิงกระสุนปิดฉากไปที่หัวใจชิกิ และในขณะนั้นชิกิได้คิดว่าทำไมเขาอยากสร้างปืนให้ได้เหมือนกับมิคาโดะ และสิ่งนั้นไม่จำเป็นเพียงแค่หนึ่งกระบอกก็สามารถต่อสู้ได้ แต่เพราะตนนั้นนับถือและชื่นชมความแข็งแกร่งและอยากเป็นเหมือนมิคาโดะ เขาคิดสิ่งต่างๆมากมาย และความปรารถนาเดียวในตอนนี้ของเขาคือ อยากแข็งแกร่ง ในขณะที่ลูกกระสุนกำลังจะปิดเข้าขั้วหัวใจ ไฟก็ได้ลุกโชนขึ้นทำให้กระสุนนั้นละลายในทันที พลังของคิชินได้ตื่นขึ้นอีกครั้ง และตอนนี้เขาสามารถสร้างปืนได้สองกระบอก มิคาโดะเปิดฉากยิง แต่ทว่าชิกิก็กระโดดขึ้นไปเพื่อหลบการโจมตี จากนั้นโจมตีสวนกลับด้วยบอลเพลิง ซึ่งมีความร้อนมหาศาล แต่ทว่าพื้นที่เขาเหยียบก็แตกพอดี ทำให้เขาล่วงลงไป และหลบการโจมตีนั้นได้ มิคาโดะรู้ดีว่าต่อจากนี้ตนจะต้องเอาจริงแล้ว มิคาโดะกระโดดออกไปข้างนอกตึกและใช้ปืนของเขาเกาะตึกนั้นเอาไว้และเขาคิดว่าจะต้องหลีกเลี่ยงการปะทะซึ่งหน้าแต่ทว่าชิกิก็ใช้ความร้อนเพื่อยึดตัวเองกับตึกไว้ทำให้เขานั้นสามารถเดินข้างตึกได้อย่างอิสระและเปิดฉากการยิงใส่มิคาโดะ ทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดโต้กันไปโต้กันมาโดยที่มีมาซุมิแอบดูเหตุการณ์อยู่ใกล้ๆมิคาโดะได้รับบาดเจ็บสาหัสดังนั้นเขาใช้ อาร์ พี จี ชิกิเห็นเช่นนั้นเขาต้องรีบวิ่งขึ้นไปบนตึกทันทีและหลบลูก อาร์ พี จี ได้อย่างฉิวเฉียด แต่ทว่ามันยังไม่จบกระสุนเป็นแบบนำวิถีโดนชิกิเต็มๆแต่เขานั้นยังไม่ยอมแพ้ยิงพลังใส่มิคาโดะและในระหว่างที่เขากระโดดหลบอยู่กลางอากาศชิกิก็รีบพุ่งตัวไปถีบเขาอย่างจังแต่มิคาโดะก็ตั้งการ์ดป้องกันไว้ได้และรีบใช้พลังเพื่อปัดชิกิให้ตกลงไป ชิกิคิดอยู่ในใจว่าเขานั้นดีใจมากที่ค่อยๆเติบโตไปทีละนิดเป็นเพราะมิคาโดะผลักดันให้ได้เรียนรู้และถ้ามีนายอยู่ด้วยแล้วก็ฉันคิดว่าตัวเองก็จะยิ่งเติบโตได้อย่างแน่นอน สักวันหนึ่งถ้าการต่อสู้ครั้งนี้เป็นเพียงเรื่องตลกก็คงดี ชิกิรีบตั้งท่าและถีบมิคาโดะเข้าไปในตึกชิกิยิ้มด้วยความดีใจแต่ทว่าในการต่อสู้ครั้งนี้มิคาโดะก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเช่นเดียวกันและพัฒนาขึ้น เขานั้นมีสีหน้าที่ดีใจและยิ้มเช่นเดียวกับชิกิ การต่อสู้ได้ดำเนินต่อไป แต่ว่าร่างกายของชิกินั้นไม่สามารถรับเลือดที่มีพลังมหาศาลได้ไหวอีกต่อไปแล้วเลือดในตัวของเขาจึงเกิดสภาวะคลั่งไม่สามารถควบคุมตัวตนได้แล้ว มิคาโดะตั้งท่าพร้อมโจมตีแต่ว่าชิกิที่คลั่งนั้นพุ่งเข้ามาเตะที่ใบหน้าของเขาด้วยความเร็วสูงและจับเขาทุ่มใส่ตึกไปหลายครั้ง มิคาโดะนั้นไม่ไหวแล้วและคิดอยู่ในใจว่านี่มันแตกต่างจากการคลั่งของยักษ์ตนอื่นและเขาคิดว่าเขากำลังจะตายเพราะนี่มันปีศาจชัดๆชิกิที่คลั่งกำลังจะปิดฉากได้ใช้พลังเรียกปืนจำนวนมหาศาลแล้วยิงไปที่มิคาโดะ ทำให้เกิดเสียงระเบิดด้านบนตึกดังสนั่นหวั่นไหว มิคาโดะได้ป้องกันเต็มกำลังแต่ก็ยังได้รับบาดเจ็บสาหัสร่างกายไม่สามารถขยับได้ ชิกิที่คลั่งได้จ่อยิงไปที่มิคาโดะหวังปิดฉาก แต่ทว่าชิกิที่สติเลือนลางหยุดการโจมตีนั้นและบอกให้มิคาโดะรีบฆ่าตนทิ้งซะไม่อย่างนั้นตนเองจะฆ่ามิคาโดะ แล้วร้องไห้ออกมาจากนั้นชิกิที่คลั่งกำลังจะโจมตีอีกครั้งแต่ว่ามาซุมิก็ได้พุ่งตัวมาเตะเพื่อหยุดการโจมตีนั้นเอาไว้ ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะต้องร่วมมือกันเพื่อหยุดชิกิที่กำลังคลั่ง มิคาโดะบอกว่าขอเวลาห้านาทีเพื่อรวบรวมพลัง และในระหว่างนี้มาซุมิจะท่องถ่วงเวลาไว้คนเดียว มาซุมิเริ่มใช้วิชาเลือดของตนหายตัวไปข้างหลัง แต่ทว่าโดยสัญชาตญาณก็สามารถสวนกลับเขาได้ ชิกิที่พอมีสติแต่ควบคุมตัวเองไม่ได้ ก็บอกให้ทั้งคู่รีบหนีไป มาซุมิเห็นแก่ความพยายามของชิกิจะช่วยให้สุดความสามารถของตน มิคาโดะในระหว่างที่เขากำลังรวบรวมพลัง เขาคิดถึงเรื่องที่เขาฆ่ายักษ์ที่คลั่งไปมากมาย ว่ายักษ์พวกนั้นคงเจ็บปวดมากที่ไม่อยากทำร้ายใคร แต่กลับฝืนตัวเองไม่ได้ จะยิ่งไปกว่านั้น ทั้งที่เจ็บปวดแท้ๆ แต่นายกลับเป็นห่วงฉัน พร้อมกับน้ำตาที่ไหลริน นายจริงใจและอ่อนโยนเสมอ แม้จะสูญเสียความเป็นตัวเองไป แต่นายก็ยังเรียกฉันว่าเพื่อน มิคาโดะร้องไห้ทั้งน้ำตา แล้วจับปลดปล่อยชิกิด้วยมือของเขาเอง มาซุมิในโหมดล่องหน แต่ชิกิที่คลั่งก็สามารถเล็งการโจมตีใส่เขาได้ มาซุมิหลบการโจมตีไปเรื่อยๆ แต่ทว่าเขาเหยียบพลาด ชิกิที่คลั่งอาศัยจังหวะนั้นโจมตีไปที่ขาของเขาทันที จนทำให้ขาขวาของเขาได้ขาดลง ชิกิที่คลั่งกำลังจะปิดฉาก แต่ทว่ามาซุมิก็ได้สั่งเสียกับเขาว่า ไม่ไม่ต้องโทษตัวเองเรื่องที่ฉันตายนะ เข้าใจไหม เสียงระเบิดได้ดังขึ้น อาจารย์ไนโตะนั้นมาช่วยป้องกันเอาไว้ได้ทัน จะปลดเกษียณตัวเองไปอยู่โลกหน้าน่ะ มันยังเร็วไปนะ ไนโตะพอจะเดาสถานการณ์ออกแล้วถามมิคาโดะว่า ไอ้นั่นของนายจะพร้อมยิงได้ตอนไหน เพิ่งโผล่มาแต่ปากแจ๋วจังนะครับ ผมพร้อมแล้ว ในสถานการณ์กดดันเช่นนี้ มิคาโดะคิดว่าจะต้องฆ่าเท่านั้นถึงจะช่วยปลดปล่อยเพื่อนของเขาได้ แต่อีกใจหนึ่งก็อยากให้เพื่อนของตนนั้นรอดกลับมาให้ได้ เขาโจมตีทั้งน้ำตา ขอบคุณนะ อืม การโจมตีนี้เป็นการโจมตีที่รุนแรงมาก ชิกินั้นยังมีชีวิตอยู่ แต่ชีพจรของเขาอ่อนมาก จะต้องรีบได้รับการรักษาโดยเร็ว คาโอรุได้มาถึงและต้องรีบพาชิกิไปหาหน่วยแพทย์ มาซุมิก่อนที่เขาจะไปได้บอกความจริงว่าเหตุวางเพลิงนั้นไม่ใช่ฝีมือของชิกิ มิคาโดะเขาบอกว่ารู้ตั้งแต่ได้เห็นพลังอสูรอัคคีแล้ว เพราะถ้าหากเป็นฝีมือของเขาจริงๆ ทั้งสองสถานที่นั้นคงไม่จบแค่ไฟไหม้ธรรมดาอย่างแน่นอน ไนโตะประจันหน้ากับมิคาโดะพพลังของผมไม่เหลือแล้ว คงสู้ไม่ได้อีกพักใหญ่ คุณฆ่าผมได้ง่ายๆเลยนะ โชคดีจัง แต่อาจารย์ไนโตะก็ปฏิเสธทันที และที่เขาสู้ก็เพื่ออยากให้โมโมทาโร่ยอมเจรจาเท่านั้น และสิ่งที่ยากอีกอย่างในการเจรจา เมื่อยักษ์เกิดอาการคลั่ง มันเป็นปัญหาต่อทั้งมนุษย์ ยักษ์ และโมโมทาโร่ มิคาโดะฝากให้อาจารย์ไปขอโทษชิกิแทนตัวเอง เพราะตนไม่มีหน้าไปพบกับชิกิแล้ว อาจารย์ได้ปฏิเสธทันที และบอกว่า หมอหมอนั่นโง่และใส่ซื่อก็จริง แต่เรื่องความรู้สึกของคนอื่นน่ะ เขาเข้าใจได้ดีเลยนะ สิ่งที่สำคัญก็คือนายจะต้องเผชิญหน้ากับเขายังไงล่ะ แล้วก็จากไป ในตอนนี้มิคาโดะมีเป้าหมาย ตนนั้นอยากให้ยักษ์กับโมโมทาโร่อยู่ร่วมกัน และตนจะหาวิธีที่ตนพอจะทำได้ ตัดฉากมาที่จินนะครับ สถานที่นี้ได้เกิดระเบิด แต่ทว่าจินนั้นก็ไม่เป็นอะไรเลย และพุ่งมาตัดที่คอของชินยะทันที ชินยะนั้นกำลังจะตายย้อนอดีตของชินยะ โมโมทาโร่ทุกคนเกิดมาพร้อมกับความสามารถ หากเกิดมาพร้อมกับความสามารถที่เหลือล้น แค่นั้นก็ทำให้ชีวิตราบรื่น แต่ทว่าความสามารถของตนนั้นกลับต่างออกไป ถูกคำเหยียดหยาม และต้องอยู่แนวหลังสนับสนุน ต้องโดนคนที่มีพรสวรรค์ที่มีอายุน้อยกว่าเยาะเย้ย โดนดูถูกทุกวัน เขานั้นทำได้แค่มองแผ่นหลังและสนับสนุนต่อไป จึงต้องยื่นเรื่องขอรักษาความลับเพื่อปกปิดความสามารถ มีหลายคนที่ยื่นเรื่องขอปกปิดความสามารถเป็นความลับ โดยมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงไม่กี่คนที่รู้ เขาฝึกหนักถึงกับร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือด ดังนั้นเขาจึงทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตนก้าวหน้า แต่สุดท้ายก็ต้องมาโดนเด็กที่มีพรสวรรค์อย่างจินเล่นงานอีก ฉ-ฉันเองก็อยากได้เหมือนกัน พรสวรรค์ที่เก่งกาจนะ มิคาโดะมาพบกับชินยะ แต่นั่นก็สายไปซะแล้ว เขาจึงรู้ได้ทันทีเลยว่าคำทำนายของซึคุยุมิที่ว่าจะต้องตัดอะไรบางอย่างทิ้งไป ไม่ใช่ชิกิ แต่เป็นชินยะ แต่เขานั้นก็นับถือความทะเยอทะยานของชินยะ แม้กระทั่งชินยะเองก็ไม่รู้ตัวว่าเขาเองก็เป็นสัญลักษณ์ของความหวังให้โมโมทาโร่คนอื่นๆที่ไม่มีพรสวรรค์เช่นกัน มีพวกคนไม่น้อยที่ได้รับความกล้าจากเขาเมื่อได้เห็นว่าถึงไม่มีความสามารถที่แข็งแกร่ง แต่เขาก็สามารถก้าวขึ้นไปตำแหน่งหัวหน้ากองกำลังต่อสู้และประสบความสำเร็จได้ แม้แต่ไม่ได้ก้าวไปบนเส้นทางที่ได้รับการยกย่อง แต่เขาก็ยังมองขึ้นไปยังเบื้องบน ชายผู้ดิ้นรนต่อสู้โดยไม่ย่อท้อในเรื่องของพรสวรรค์ โมโมอิวะ ชินยะ โมรณะ ยี่สิบแปด ปี ชิกิและอิคาริบาดเจ็บสาหัสจนปานตาย โดยที่มีเพื่อนทุกคนเป็นห่วงอยู่หน้าห้อง มาซุมิจะอำลาตำแหน่ง โดยจะให้คาโอรุขึ้นเป็นหัวหน้าแทน จากนั้นก็มีพระเอกได้ปรากฏตัวขึ้น คุณหมอเคียวยะ เข้ามาด้วยเรื่องเลือดของชิกิ แต่ตอนนี้ก็มีหน้าที่ที่สำคัญกว่านั้นให้ทำก่อน ยาฮู หมอสุดเฟี้ยวเคียวยะซังมาแล้วครับ ตราบใดที่มีฉันอยู่ จะไม่ปล่อยให้ใครถูกพรากอนาคตไปเด็ดขาด เวลาได้ผ่านไป ดูเหมือนว่าชิกิและอิคาริจะฟื้นแล้ว โดยที่มีหมอเคียวยะที่สูดผอมอยู่ข้างๆ ทุกคนก็ได้เข้ามา ชิกิจำเรื่องเหตุการณ์ต่างๆได้ จึงก้มหัวขอโทษมาซุมิโดยเร็ว แต่มาซุมินั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วบอกให้ทุกคนจงเข้มแข็งเพื่อเอาชนะสภาวะคลั่งให้ได้ มาซุมิอุตส่าห์จะแอบเกษียณตัวเอง แต่แผนนั้นก็พังลงไปแล้ว ที่แผลหายได้ขนาดนี้ ส่วนหนึ่งก็มาจากหมอ แต่ส่วนใหญ่เป็นเพราะเลือดคิชินในตัวของชิกิเอง ยักษ์ทุกตนก็มีสายเลือดมาจากคิชิน แต่ทว่าจะมีเพียงแปดตนที่ได้รับการสืบทอดพลังพิเศษกว่ายักษ์ตนอื่น แต่ด้วยพลังมหาศาลตามประวัติศาสตร์แล้ว บุตรเทพอสูรคิชินทุกคนจึงตายตั้งแต่อายุอย่างน้อย เหมือนกับว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ต้องแลกมาด้วยอายุขัยของตน ดังนั้นก็พยายามอย่าพึ่งพาพลังของชิชินให้มาก สรุปผลเลือดปกติไม่มีอะไร ชิกิมาแอบคิดเรื่องนี้คนเดียว แต่จินก็เข้ามาให้กำลังใจเขาตามสไตล์ของตน พลังลบเชิงบวก จากนั้นชิกิก็ได้ถามหมอเคียวยะว่าจะกลับโตเกียวเลยไหม แต่หมอเคียวยะได้ตอบว่า ฮึ ไม่กลับ เพราะตั้งแต่วันนี้ฉันจะไปเป็นหมอที่สถาบันยักษ์ยังไงล่ะ ฝากตัวด้วยนะ ชิกิทำหน้าตกใจมาก แล้วคิดว่า หมอเคียวยะน่าจะมาแอบแตะอ่างนักเรียน ไฟเริ่มติดแล้วจ้า จากนั้นทุกคนก็จะแยกย้ายกันกลับไป มิคาโดะได้ปรากฏตัวขึ้น ดูเหมือนว่าเขานั้นจะมาคนเดียว ชิกิรีบยกมือทักทาย แต่ดูเหมือนว่ามิคาโดะยังรู้สึกผิดต่อเพื่อนของเขาอยู่ มิคาโดะนั้นมีเรื่องอยากจะบอกชิกิ แต่ทว่าชิกิก็ชิงบอกไปก่อน ขอขอโทษนะ แล้วก็ขอบคุณที่ช่วยฉันไว้นะ มิคาโดะได้ยินเช่นนั้นรีบก้มขอโทษด้วยความจริงใจ ไม่ต้องคิดมากหรอกแล้วเจอกันนะ จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไป ตัดฉากไปที่ฝั่งโมโมทาโร่ทั้งสองได้มารักษาแผลที่โรงพยาบาลแล้วก็เจอกับเด็กทั้งสองที่ยังปลอดภัยดี และครั้งนี้ถือว่าโชคดีที่ทั้งคู่ยังมีชีวิตอยู่พวกเขาจะพยายามเพื่อจะไม่ให้แพ้อีกเป็นครั้งที่สอง จบภาคเนริมะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสงครามเลือดอสูรนะครับบทที่หก ช่วงท้ายนี้ก็อาร์คก็จะมา recap เหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็ แสดงความคิดเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนตัวนะครับเหมือนมันเพิ่งเริ่มการปูเรื่องหรือเปล่าเพราะว่า อย่างแรกคือ คิชินมีทั้งหมดแปดตนนะครับตอนนี้คือ โผล่มาแค่ตนเดียวก็คือชิกิเองนะครับ เออแล้วอยากเห็นพลังของ ตนอื่นๆว่าจะโหดขนาดไหนนะครับ แล้วอย่างหนึ่งตัวละครที่ ยังเป็นปริศนาที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือผอ.โรงเรียนนะครับ พอโรงเรียนเขาจะโผล่มาแค่ตอนแรกๆแล้วก็แบบเหมือนเขาใส่ผ้าคลุมปิดหน้าปิดตาอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าผอ.โรงเรียนนี้น่าจะแบบ น่าจะตึงมือนะส่วนตัวนะคิดว่าน่าจะตึงมือ มากๆเลยนะครับ แล้วฝั่งของ โมโมทาโร่นี่ก็จะมีพวกอ่า ระดับ อ่าสูงกว่าหัวหน้ากองขึ้นไปอะครับระดับนายพลเหรอหรือว่า ระดับจักรพรรดิระดับเดียวกับอ่าซึมิคาเระครับที่น่าจะมีประมาณ สี่ห้า คนอ่าพวกนี้พลังก็น่าจะน่าสนใจมากๆเลยครับผม แล้วตัวละครตัวร้ายของทั้งสองภาคไม่ว่าจะเป็นภาคโตเกียวก็คือซึบาคิริเนาะที่แบบ ใช้พลังควบคุมคนอื่นได้ใช้พลังควบคุมเพื่อนของตัวเองแรงโน้มถ่วงมาต่อสู้นี่ เขาก็อืมก็เข้าใจเขานะว่าเขาจะ ทำแบบนี้เพื่ออะไรนะครับเขาก็มีความแค้นของเขา ก็เห็นจากที่ย้อนอดีตก็เออเขาก็เจอมาหนักพอตัวก็สมเหตุสมผลแล้วครับเสียดายนะครับพลังเขาน่าจะทำอะไรได้หลายๆอย่างแต่ก็ ต้องมาตายไปซะก่อน อีกตัวก็ ชินยะก็เออในตอนแรกผมคิดว่ามันเลวมากๆเลยนะชินยะนี่มันแบบ ใช้ทุกอย่างที่ใช้ได้แบบว่า เออ ไม่สนใครทั้งนั้นนะครับ แต่พอย้อนอดีตไปก็ เรากลับคิดว่าตัวละครนี้มันก็ ก็สมเหตุสมผลนะเพราะว่า เข้าใจแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่พวกโมโมทาโร่อะพลังแบบ ตุ้มตามตุ้มตามเลยนะครับในการต่อสู้แต่เขาอะเป็นพลังแบบว่า เหมือนกับสายสนับสนุนแต่เขาก็มีความพยายามมาก ขึ้นมาเป็นหัวหน้า กองได้เนี่ยก็ เก่งสุดยอดมากเลยนะเออแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขาไม่รู้ก็มีพวกโมโมทาโร่ที่พลังที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะครับนับถือเขามากๆนะครับเห็นเขาเป็นไอดอลก็มีเยอะแยะเลยครับอีกอย่างก็คือ พลังของ โมโมทาโร่สองคนที่รอดมาได้ที่อาจารย์เขาไม่ฆ่า ซึคุโยมิกับโอซึเกะครับ ผมว่าพลังเขาค่อนข้างที่จะพัฒนาไปได้อีกไกลนะครับ แบบ พลังไพ่ทาโร่เนี่ยผมชอบมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวน่าจะกำจัดข้อเสียไปได้นะในอนาคต อีกอย่างก็โอซึเกะที่พลังก๊อปปี้นี่ก็ ก็โอเคนะครับ ผมอยากให้เขาใช้ได้หลายๆคนอ่ะ มันน่าจะเท่มาก มันแบบน่าจะคล้ายเหมือนกับไอเนี่ย ไอหัวหน้ากลุ่มกองโจรเงามายาครับ ถ้าใครรู้จัก Hunter x Hunter นะ คูรูโร่ลูซิเฟอร์ก็คือ สามารถขโมยพลังมาเก็บไว้ในหนังสือในหนังสือได้ แล้วก็แบบ โคตรเท่อะใช้ได้แบบ เอาพลังของแบบหลายๆคนมาใช้ในการต่อสู้แบบ โคตรเท่โคตรโกงอะครับ ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่รับชมจนถึงตอนจบนี้นะครับผมก็ขอบคุณที่ชมกันจนจบนะครับ แค่เพื่อนๆกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ ก็เป็นกำลังใจให้อาร์คทำคลิปต่อไปมากๆเลยนะครับผมก็ ลาก่อนครับแล้วเจอกันเร็วๆนี้คลิปต่อไปเริ่มบทเจ็ด go.